สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เสาร์นี้นะคะ จุ๋มจะพามาเล่นโยคะนะคะ โยคะที่บริหารหน้าท้องหรือว่า Super Super Yoga Asana Reduce Belly Fat นะคะ ก็คือบริหารหน้าท้องของเรานั่นเองนะคะ เรามีทั้งหมดหก จุ๋มมีทั้งหมดหกท่านะคะ มาให้เพื่อนๆได้ทำตามนะคะ ท่าง่ายๆเลยนะคะ บริหารหน้าท้องลดพุงไปด้วยกันนะคะ ท่าแรกเลยนะคะ ให้เรายืน แล้วก็เอามือสอดไปที่ใต้เท้าของเราแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เลย หายใจเข้า หายใจออก เอามือสอดใต้ แล้วเราก็ค่อยๆก้มตัวนะคะ หายใจเข้า หายใจออก ก้มตัวลง แบบนี้ เกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ อยู่แบบนี้ห้าลมหายใจนะคะ ห้าถึงสิบลมหายใจ เอาแค่แค่ห้าลมหายใจก็พอนะคะ ยืดหน้าท้องของเราแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  ค่อยๆยกตัวขึ้น ท่าต่อไปท่าที่สองนะคะ เป็นท่านอนลงราบไปที่พื้นนะคะ แล้วก็ยกขาขึ้น ค่อยๆยกขาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องของเราอยู่แบบนี้ ห้าถึงสิบลมหายใจ หายใจเข้า เป็นการผ่อนคลายไปในตัวนะคะ หายใจออก หายใจเข้าเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ หายใจออก หายใจเข้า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  หายใจออก อยู่ห้าลมหายใจ สลับท่านะคะ ท่าต่อไปเป็นท่า ท่าธนูนะคะ ให้นอนราบไปที่พื้น เอามือจับไปที่ปลายข้อข้อเท้าของเรา หายใจเข้า ยกตัวขึ้น หายใจออก อยู่แบบนี้ห้าลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  ค่อยๆคลายท่า ท่าต่อไปเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือหรือ boat pose นั่นเองนะคะ เป็นการ balance ไปในตัวนะคะ ยกขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็เอามือไปด้านข้างแบบนี้ แล้วก็ยกตัวขึ้นเกร็งหน้าท้องนะคะ อยู่ห้าลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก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  ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าบิดตัว บิดลำตัวด้านข้างนะคะ เอาขาไขว้แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดตัวไปด้านข้างแบบนี้ บิดลำตัวของเรานะคะ ยืดหน้าท้องให้สุด ยืดให้ตึง อยู่แบบนี้ห้าลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก สลับข้างนะคะ สลับข้าง สลับข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆบิดตัว บิดลำตัวหน้าท้องของเราให้สุดนะคะ ยืดให้สุดนะคะ เหมือนเดิมอยู่ห้าลมหายใจค้างไว้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  เปลี่ยนท่านะคะ ท่าสุดท้ายท่าที่หกนะคะ เป็นการนั่งพับตัวลงไป เอาลำตัวพับตัวไปที่ขาของเรานะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าใครก้มไม่สุดไม่เป็นไร ให้ก้มเท่าที่เราทำได้ทำไหวนะคะ ถ้าใครก้มได้ก้มไปให้สุดเลยนะคะ อยู่ค่าลมหายใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกก้มไป จับมือไปที่ปลายเท้าของเรา แบบนี้ใครก้มไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ก้มไม่สุดไม่เป็นไร เราก็ค่อยๆ อยู่เท่าที่อยู่ได้นะคะ อยู่ห้าลมหายใจยืดให้สุดนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  ค่อยๆคลายท่า ลองไปทำกันดูนะคะ หกท่า Super Super Yoga Asana Reduce Belly Fat หรือบริหารหน้าท้อง ลดหน้าท้อง ลดพุงนะคะ หกท่าง่ายๆนะคะ หกท่าโยคะนะคะ วันนี้จุ๋มเอาท่าหกท่าโยคะมาให้เพื่อนๆได้ทำตาม ลองไปทำกันดูนะคะ ทำ ถ้าใครทำไหวให้ทำเซตสอง เซตสามไปได้เลยนะคะ ทำอยู่สักห้าลมหายใจหรือสิบลมหายใจเท่าที่เราทำไหวนะคะ วันนี้จุ๋มเอาคลิปที่เป็นประโยชน์มาให้เพื่อนๆได้ออกกำลังกายตามนะคะ ก็คือหกท่าโยคะบริหารหน้าท้องนั่นเองนะคะ ระหว่างที่เราทำให้เราหายใจเข้าหายใจออก กำหนดลมหายใจให้เรามีสมาธิในการออกกำลังกาย แล้วก็เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะคะ หกท่าง่ายๆเลยเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆได้ทำตามไปด้วยกันเรื่อยๆเลยนะคะ ออกกำลังกายไปด้วยกัน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ฝากด้วยนะคะ เพจฟิตแม่ลูกสาม ออกกำลังกายแข็งแรงแข็งแรง และก็โยคะไปด้วยกันนะคะ ถ้าโยคะง่ายๆลองไปทำตามดูนะคะ บ๊ายบาย